ปีพ.ศ. 2496 ธนาคารอาคารสงเคราะห์ถือกำเนิดขึ้น โดยเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจ สังกัดกระทรวงการคลัง ตามพระราชบัญญัติธนาคารอาคารสงเคราะห์ พ.ศ. 2496 โดยมีภารกิจหลักในการตอบสนองนโยบายด้านที่อยู่อาศัยของภาครัฐ โดยเฉพาะกลุ่มฐานรากของประเทศ และเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ภาคอสังหาริมทรัพย์ของประเทศ เพื่อให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยตามสมควรแก่อัตภาพ ตลอดเวลากว่า 5 ทศวรรษแห่งการขยายตัวเติบโตอย่างต่อเนื่อง จวบจนปัจจุบัน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ คงดำรงความเป็นธนาคารอันดับหนึ่ง ผู้นำด้านที่อยู่อาศัย โดยมุ่งเน้นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลาง
แฟนพี่เนี่ยเขาไปได้หนังสือพิมพ์มาโปรโมทโครงการบ้านธอสกับกบขโอ้โหดีใจมากเลยบอกเฮ้ยโอกาสเป็นของเราแล้วอะเขาให้สิทธิ์ข้าราชการชั้นผู้น้อยอย่างเรา มีโอกาสได้บ้านเป็นของตัวเอง พระมาโปรดแล้ว <laughs> คือสวรรค์มาโปรดแล้วอะ
เขาก็เดินมาบอกว่าเนี่ยบ้านนี้เป็นของเขาแล้วโหเราแบบ อึ้งเลยอ่ะไอ้บ้านที่เราอยู่มาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันไม่ใช่บ้านของเราแล้วอ่ะสุดท้ายเขาก็ให้เราออกภายใน2 อาทิตย์ แม่เขาก็มาช่วยวิ่งหาบ้าน พอดีมีข่าวธอสอ่ะเขาจะให้เรากู้ได้100 เท่าของเงินเดือน แล้วก็ได้100%เลย ก็เลยได้กู้ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะเขาให้เราเต็มเลยอ่ะ1.2 ล้าน ก็แบบ ดีใจมากเลยแบบว่าพ่อเราจะได้บ้านแล้วนะเนี่ยมีความสุขมากๆมันมีแต่เรื่องดีๆเกิดมาในตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่เนี่ย
ช่วงที่ลำบากที่สุดก็คือช่วงที่ไม่มีเงิน ให้ค่าบ้านพอมีหมายศาลมาว่าบ้านถูกยึดให้ไป ติดต่อที่ธนาคารธอส.ผมก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ พูดให้ความช่วยเหลือดีแล้วผมก็ได้รับการ ผ่อนในราคาที่น้อยลงไปอีกเพราะผมอายุเยอะแล้ว
พอดีบ้านเอื้ออาทรมาเราก็ไม่ต้องเอาหลังใหญ่หรอกเราก็ไม่ได้ฝันว่าจะมีบ้านหลังใหญ่เราแค่ฝันอยากจะมีบ้านแค่นั้นเอง เราก็เลยเอาเลยที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ไปก็ไม่คิดว่าจะได้หรอกเราก็ใส่กางเกงขาสั้นไปใส่เสื้อยืดสีขาวๆเก่าๆเนาะ เขาก็บริการดีมากเลยเขาก็แนะนำแล้วก็ผ่าน ดีใจมาก
เก็บเงินซื้อบ้านจน เราซื้อบ้านหลังแรกได้ซึ่งเป็น โครงการของธอส.ซึ่งตอนนั้นเรามีรายได้น้อยมากเราก็ไม่คิดว่าเราจะสามารถกู้ได้จากนั้นประมาณ1อาทิตย์นะคะเจ้าหน้าที่ก็แจ้งกับเราว่าได้รับการอนุมัติแล้วก็ผ่านฝากขอบคุณธอส.นะคะ ที่ให้โอกาสให้คน ที่ได้โอกาสในเรื่องของกำลังทรัพย์หรือรายได้อะค่ะให้มี ความภาคภูมิใจให้มีบ้าน แล้วก็ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
เพราะกลางคืนนะมีป้าอยู่ต้องคนตกนักตึงนี่อยู่ในบ้านกัน5 คนถึงกับป้าอยู่นักถึงกับตกใจกลัวถึงกับป้าลูกป้าเว้นไปอยู่บ้านใกล้เคียงถึงกับป้านั่งกับป้าเนี่ยป้าเล่นร่องกลางก็ต้นจ่ามาก็คือต้นไม้บ้านไรร่างกายได้ก็ ปัดเม็ดต่างแถวนี้คือปัดกับถูกลังอะไรคือต้นไม้ได้หล่มไส้กล้วยเลยกัน ถึงกับตัวหลัวปีได้ก็คือดีใจยันได้
ไปนี้ก็คงจะนอนตาหลับเพราะว่าฝนมันไม่สาดเข้าบ้านแล้ว
ผมขอขอบคุณครับ
ป้าขอบคุณมากมากค่ะ
ณวันนี้ธอส.ยังคงมุ่งพัฒนาศักยภาพและพลังสร้างสรรค์ของพนักงานที่พร้อมให้บริการแก่ลูกค้าอย่างเต็มที่ เพื่อสนับสนุนให้คนไทยทุกคน ได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองอย่างมั่นคง มุ่งพัฒนามาตรฐานการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าทุกคนภายใต้วิสัยทัศน์ของธอส.ที่ว่า ธนาคารมั่นคงทันสมัยและเป็นผู้นำสินเชื่อด้านที่อยู่อาศัยอย่างครบวงจร